ขอกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ ฝากกดติดตามเงาะเฒ่าพาม่วนแหน่นะครับเด้อ
คิดฮอดอีพ่อคิดฮอดอีแม่ตอนแกยังอยู่ เลี้ยงลูกเต้าด้วยความเอ็นดู ทนอดสู้เฮ็ดนาเฮ็ดไร่ ลำบากลำบนเบิ่งเฒ่าสองคนบ่เคยสบาย เที่ยวหารับจ้างเพิ่นไป แม่นเจ็บไข้บ่เคยได้เซา เหลียวเบิ่งลูกพ่อเหลียวเบิ่งลูกแม่ได้แต่ฮ้องไห้ คือจั่งขาดร่มโพธิ์ร่มไทร ต้นไม้ใหญ่ที่เคยซนเงา พ่อก็จากไปแม่ก็จากไป กลายเป็นขี้เถ้า เหลือเพียงรูปถ่ายเก่าๆ ที่ลูกเอาเก็บไว้ บูชา จ้ำดองกะปู คิดเบิ่งดูแนวกินสองเฒ่า ของแซ่บบ่ได้แตะปากเจ้า ลางเทื่อข้าวเอาเกียโหยทา อยากซื้อผ้าใหม่ให้พ่อแม่ใส่ บ่มีปัญญา บาดลูกมีเงินซื้อมา มันด่วนลาบ่ทันได้ใส่ คิดฮอดอีพ่อคิดฮอดอีแม่ตอนแกยังอยู่ เห็นมีตอกตาใสมาคู่ บ่อนเพิ่นอยู่คือยัง บ่ตาย สโลงผ้าแพรของพ่อของแม่ เก็บเอาติดกาย เห็นแล้วนั่งฮ้องนั่งไห้ อดบ่ได้ยามคิดฮอดมา
ตอนพ่อกับแม่อยู่ ก็ให้ดูแลเพิ่นเด้อครับเด้อ ยามเพิ่นบ่ได้อยู่นำเฮา เฮาซื้อหยังให้เพิ่นกินเพิ่นก็บ่ได้กินเด้อครับเด้อ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เด้อครับเด้อ คุณลูกคุณทุกคนนะครับเด้อ
จ้ำดองกะปู คิดเบิ่งดูแนวกินสองเต้า ของแซ่บบ่ได้แตะปากเจ้า ลางเทื่อเขาเอาเกียร์โงยทา อยากซื้อผ้าใหม่ให้พ่อแม่ใส่ บ่มีปัญญา บาดลูกมีเงินซื้อมา มันด่วนลาบ่ทันได้ใส่ คิดฮอดอีพ่อ คิดฮอดอีแม่ ตอนแกยังอยู่ เห็นมีดตอกตาใสมาคู่ บ่อนเพิ่นอยู่คือยังบ่ตาย สโลงผ้าแพรของพ่อของแม่ เก็บเอาติดกาย เห็นแล้วนั่งฮ้องนั่งไห้ อดบ่ได้ยามคิดฮอดมา
ก็ขอกราบสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณน้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ฝากแหน่เด้อครับเด้อ เงาะเฒ่าพาม่วน ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เงาะเฒ่าผู้ฮ้ายโตดำๆ แหน่เด้อครับเด้อ ฝากไว้นำอ้อมอกอ้อมใจคุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณน้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ เงาะเฒ่ามื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อคุณพ่อคุณแม่ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ กะเงาะเฒ่าก็สิ คลิปต่อไปกะพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ กับเงาะเฒ่าผู้ฮ้ายโตดำๆ นะครับเนาะ สุดท้ายนี้ก็เงาะเฒ่าก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ